สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องศิลปะแห่งการถามจักรวาลและการขอนะคะ โดยที่เราไม่ต้องพูดคำว่าขอ แต่ให้เราพูดว่าขอบคุณแทน คือให้เราขอบคุณทุกครั้งที่เราขออะไรบางอย่างจากจักรวาล ไม่ว่าเราจะมีอะไร คือไม่ถึงขนาดต้องส่งเสียงดังก็ได้ เราเพียงแค่บอกเป็นในนึกในจิตส่งข้อความส่งความคิดของเราออกไป โดยเราไม่ต้องบอกว่า ตอนนี้ฉันไม่มีสิ่งนั้น ตอนนี้ฉันไม่มีสิ่งนี้แล้ว ให้ฉันหน่อยได้ไหม และเราก็ไม่ต้องพูดคำว่าฉันไม่มี เพราะจักรวาลเขาจับได้ว่า ฉันไม่มีที่ซ่อนอยู่ในคำขอของเรา และจักรวาลก็จะมอบมันให้เรา ไม่มีอย่างที่เราพูดขอออกไป แต่ในทางกลับกัน เมื่อเราเชื่อสิ่งที่เราเห็นคุณค่า เพราะเรายอมรับแล้วว่าเกิดขึ้นแล้ว และจักรวาลก็รับคำสั่งของคุณอย่างแน่นอนที่สุด เนื่องจากว่าจักรวาลเชื่อฟังและส่งเสริมความปรารถนาของพวกเราทุกคนนั่นเอง เคล็ดลับก็คือว่า ให้เราคิดบวกและทำอารมณ์ให้สดชื่นเบิกบานให้ตลอด อย่าปล่อยให้จิตของเราฟุ้งซ่าน และอย่าคิดลบโดยเด็ดขาด เพราะเนื่องจากว่าพลังงานลบจะมาบล็อกความปรารถนาของเราโดยทันที และอย่าคิดเผื่อไปว่า ยากที่จักรวาลจะยอมให้ เพราะจักรวาลมักจะตอบสนองต่อผู้ที่คิดเช่นนั้นทันทีเช่นเดียวกัน ให้เรามั่นใจในการขอ ให้เราพูดประมาณว่า บีอิงเขาจะมาช่วยพวกเราเร็วๆนี้อย่างแน่นอน หรือว่า โลกของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้ว และพวกเราจะมีทุกอย่างสมบูรณ์พร้อม อย่าลืมว่าสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็น เพราะมีการออกแบบที่น่ารักอยู่เบื้องหลังความเป็นจริง และทุกครั้งที่เรากล่าวคำว่าขอบคุณจากใจของเรา ตัวของเราเองจะดึงดูดสิ่งที่เราชื่นชมอย่างแท้จริง ให้เราอัปเดตโปรแกรมเป็นเวอร์ชั่นใหม่ด้วยการคิดบวก ด้วยรอยยิ้มแห่งความสนุกสนานร่าเริงสดใส เหมือนเด็กน้อยที่อยากได้ของเล่น และสร้างความสั่นสะเทือนสูงเพียงอย่างเดียวเท่านั้น วิธีการก็คือเช่น เมื่อเราต้องการความสงบ อย่าถามออกไปว่าให้ความสงบที่ฉันต้องการหน่อย แต่ให้เราพูดแทนแบบนี้ว่า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความสงบนี้ หรือพูดว่า ขอบคุณจักรวาลสำหรับความสงบนี้แทน แต่อย่าพูดว่า ให้งานที่ปรากฏขึ้นจากสวรรค์แก่ฉัน แต่ให้เราพูดแทนว่า ขอบคุณ เพราะฉันได้งานที่ฉันรักมาอย่างง่ายดาย และอย่าวิงวอนขอคู่ชีวิตมาให้คุณ แต่ให้เราพูดคำว่า ขอบคุณสำหรับความรักที่เติมความสุขให้ฉัน อย่าอ้อนวอนขอให้ความรู้สึกผิดเก่าๆหายไป แต่ให้เราพูดว่า ขอบคุณ เพราะความทรงจำที่ผิดของฉันถูกล้างออกไปทุกวัน และให้เราคิดแค่ว่านั่นคือประสบการณ์การเรียนรู้ จะได้ฝึกจิตสำนึกให้ดี ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และจะได้เป็นบทเรียน ไม่ต้องมาทำผิดซ้ำแบบนั้นอีก ให้เรากล่าวเสมอ ด้วยอารมณ์ที่เป็นบวกว่า ขอบคุณสำหรับความอุดมสมบูรณ์ที่หลั่งไหลมาที่ฉัน ขอบคุณสำหรับการเพลิดเพลินกับสุขภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดอีกครั้ง ขอบคุณสำหรับลืมตาของฉันสู่โลกใบใหม่ที่มีทัศนียภาพ ขอบคุณสำหรับการลืมตาของฉันสู่โลกใบใหม่ที่มีทัศนียภาพอันงดงาม ขอบคุณความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความรัก ความอบอุ่นเป็นต้น ให้ทำความรู้สึกว่าสิ่งที่ดีๆที่เราปรารถนานั้นมันเกิดขึ้นแล้ว โดยสัมผัสด้วยจิตวิญญาณและความรู้สึกของเราเอง คือประมาณว่าให้เราเข้าถึงความรู้สึกลึกๆข้างในของจิตวิญญาณและชีวิตแบบลื่นไหล สัมผัสสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่โอบกอดเราและเขย่าให้ตื่นขึ้นด้วยความสะเทือนสูง รู้สึกถึงอารมณ์อันเข้มข้นของการอธิษฐานที่สำเร็จนั่นเอง เพราะทุกสิ่งจะมาถึงผู้ที่รู้สึกขอบคุณ รู้สึกว่าทุกอย่างมาถึงเราในช่วงเวลาของเรา จักรวาลมีให้เราสมบูรณ์พร้อมหมดแล้วนั่นเอง นี่แหละคือกฎแห่งแรงดึงดูด จักรวาลหรือพระผู้สร้างมีความเป็นกลางคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น ขอเพียงอย่าเอาพลังงานลบไปบล็อกมัน และอย่าคิดลบ อย่าคิดเผื่อไปว่ามันอาจจะไม่ได้ตามนั้นก็พอแล้ว ให้เรากล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจักรวาลที่มีทุกอย่างให้ฉันสมบูรณ์พร้อมหมดแล้ว ทั้งการเป็นอยู่ที่ดี สุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง และความรักที่สมบูรณ์แบบ ขอขอบคุณจักรวาล โดย Boos Day